ถ้าเป็นช่วงที่เศรษฐกิจเริ่มฝืดเคืองอย่างเช่นช่วงนี้นะครับก็จะมีประชาชนทั่วไปนะครับที่จะมาจำนำเพื่อนำเงินไปใช้ในชีวิตประจำวันครับธุรกิจโรงรับจำนำก็คือเป็นเสมือนกับน้ำมันหล่อลื่นให้กับระบบเศรษฐกิจนะครับ ปีนี้ได้เกิดการแพร่ระบาดของโควิด-19 ก็ทำให้รัฐบาลได้งดการจัดกิจกรรมเกี่ยวกับเรื่องงานสงกรานต์ก็ทำให้ธุรกรรมในส่วนตรงนี้หายไปครับมีการเลื่อนการเปิดภาคเรียนของโรงเรียนทั้งประเทศ ก็ทำให้ภาระของผู้ปกครองเกี่ยวกับเรื่องค่าเทอมแล้วก็ค่าใช้จ่ายต่างๆเนี่ยไม่มีเช่นกันก็เลยทำให้ยอดธุรกรรมของสาขาต่างๆเนี่ยครับได้ลดลงไปประมาณ 20-30% เมื่อเราเทียบกับระยะเวลาเดียวกันของปีที่ผ่านมาปกติแล้วนะครับในช่วงเดือนเมษายนและพฤษภาคมจะเป็นช่วงที่คึกคักของโรงรับจำนำ เนื่องจากว่าก่อนปิดสงกรานต์เนี่ยครับจะมีลูกค้าเป็นจำนวนมากที่จะมาไถ่ถอนทรัพย์เพื่อจะนำไปใช้และก็จะมาซื้อสินค้าหลุดจำนำเพื่อที่จะนำไปเป็นของขวัญให้กับญาติผู้ใหญ่ และก็มักจะนำกลับมาฝากไว้หรือมาจำนำเนี่ยนะครับหลังจากจบเทศกาลเพื่อจะนำเงินเนี่ยครับไปหมุนเวียนทำการค้าขายในช่วงที่ผ่านมา ยอด ของทรัพย์ที่อยู่กับโรงรับจำนำจะลดลงสาเหตุประการหนึ่งเนี่ยครับมาจากราคาทองคำที่เพิ่มสูงขึ้นก็เลยมีลูกค้าจำนวนหนึ่งได้มาไถ่เพื่อนำไปขาย หนึ่งนี้จะเป็นทองคำครับส่วน2จะเป็นเครื่องประดับเพชร3นี่จะเป็นนาฬิกาข้อมือ4ก็เป็นสินค้าแบรนด์เนมถ้า5ก็จะเป็นสินค้าหมวดไอทีครับธุรกิจโรงรับจำนำก็คือเป็นเสมือนกับน้ำมันหล่อลื่นให้กับระบบเศรษฐกิจนะครับถ้าเศรษฐกิจคึกคักจะมีลูกค้ากลุ่มผู้ประกอบการจะมาจำนำเยอะขึ้นครับเพราะต้องการที่จะนำไปต่อยอดในการทำธุรกิจครับถ้าเป็นช่วงที่เศรษฐกิจเริ่มฝืดเคืองอย่างเช่นช่วงนี้นะครับก็จะมีประชาชนทั่วไปนะครับที่จะมาจำนำเพื่อนำเงินไปใช้ในชีวิตประจำวันครับ มองว่ากำลังซื้อคงจะลดลงนะครับ ด้วยภาวะเศรษฐกิจที่ ชะลอตัวจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด-19 ถ้าสถานการณ์ยังคงยืดเยื้อ เงินที่ออมไว้ก็อาจจะไม่เพียงพอจึงมีโอกาสครับที่จะ หันมาพิจารณาโรงรับจำนำเป็นทางเลือกในการ แปลงสภาพคล่องครับ โอกาสทางธุรกิจใหม่ๆมักจะเกิดขึ้นหลังจากวิกฤตเสมอเนื่องจากจะมีการรีเชฟของอุตสาหกรรมบางชนิด เดิมทีผมคิดว่าทรัพย์น่าจะหลุดเพิ่มขึ้นเยอะแต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือเพิ่มขึ้นไม่เยอะมากเลยครับ อันนี้เราไม่พูดถึงหมวดทองคำนะครับเพราะด้วยความที่ทองคำราคาสูงขึ้นทองคำต้องหลุดน้อยลงอันนี้แน่นอนแต่สิ่งที่แปลกอย่างหนึ่งก็คือว่าทรัพย์ที่หลุดจำนำของ Easy Money ยังกลับขายได้ยอดไม่ลดลง ซึ่งเป็นสิ่งที่ผิดความคาดหมายเพราะด้วยภาวะแบบนี้แล้วก็สินค้าที่เป็นเกี่ยวกับเรื่องแบรนด์เนมหรือว่าของที่ไม่ใช่หมวดทองคำเรามองว่าอาจจะไม่ใช่สินค้าที่จำเป็น แต่กลับได้รับผลตอบรับที่ค่อนข้างดียอดที่เพิ่มขึ้นประมาณ 20-30% ครับของสาขาจะมีลดลงบ้างครับ Easy Money ได้เร่งพัฒนาแอปพลิเคชัน Easy Smart ให้ลูกค้าสามารถที่จะส่งดอกเบี้ยออนไลน์ได้ซึ่งถือเป็นการทำ Digital Transformation เดิมทีบางครั้งลูกค้าเนี่ยครับจะมาส่งเมื่อดอกเบี้ยครบ 4 เดือนแต่ตอนนี้เกิดกระแสว่าบางครั้งแค่ 1 เดือนลูกค้าก็มาส่งดอกเบี้ยเนื่องจากว่าแอปพลิเคชันใช้ง่ายแล้วก็สะดวกลูกค้าไม่จำเป็นจะต้องเสียเวลาและก็ค่าใช้จ่ายในการเดินทางเราจะเร่งพัฒนาแอปพลิเคชัน เพื่อจะนำมาสนับสนุนในการทำงานมากยิ่งขึ้นไม่ว่าจะเป็นระบบงานหลังบ้านและก็การให้บริการลูกค้าที่หลากหลายมากขึ้นครับสาขาที่เรามองที่จะขยายไปก็จะเป็นสาขาทางภาคตะวันออกซึ่งเรามองว่ายังมีอัตราการเติบโตที่ก็ยังดีอยู่นะครับอาจจะมีการหยุดชะงักไปบ้างในช่วงนี้ครับแล้วก็จังหวัดใหญ่ๆของประเทศก็มีแนวโน้มที่ก็ยังขยายตัวดีอยู่ครับเมื่อการท่องเที่ยวเริ่มกลับมาแน่นอนครับว่าผู้ประกอบการต้องการสภาพคล่องเพื่อที่จะมาหมุนเวียนในธุรกิจของตัวเองเราก็เจอผู้ประกอบการเป็นจำนวนมากนะครับไม่ว่าจะเป็นร้านอาหารหรือว่าเป็นรีสอร์ทที่เกี่ยวกับเรื่องการท่องเที่ยวพอลูกค้าเริ่มกลับมาครับทางเจ้าของร้านอาหารก็ได้นำทองคำมาแปลงเป็นสภาพคล่องเพื่อไปซื้อวัตถุดิบในการมาทำอาหาร ช่วงที่สถานการณ์การรับจำนำจะคึกคักก็น่าจะเป็นช่วงปลายเดือนมิถุนายนนี้ครับก่อนที่จะมีการเปิดภาคเรียนถ้าเกิดว่ารัฐบาลประกาศให้เป็นวันหยุดยาวในช่วงนี้ผมคิดว่าถ้าจะกลับไปบ้านเพื่อจะไปเจอญาติก็มีโอกาสครับที่ว่าจะมาไถ่ทรัพย์เพื่อจะนำไปใช้ครับในช่วงเดือนมิถุนายนสถานการณ์รับจำนำเนี่ยได้เริ่มกระเตื้องขึ้นมาเรื่อยๆยอดเริ่มกลับมาใกล้เคียงกับช่วงเวลาเดียวกันของปีที่ผ่านมาก็เนื่องจากว่าถึงกำหนดชำระค่าเทอมและก็ค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับเรื่องค่าเล่าเรียนของบุตรหลานครับก็เลยทำให้มีผู้ปกครองมาใช้บริการที่ Easy Money เพิ่มขึ้นเรื่อยๆผมคิดว่าปีนี้ยอดธุรกรรมน่าจะเพิ่มขึ้นบ้างแต่ไม่น่าจะเยอะนะครับเพราะว่าด้วยสถานการณ์วิกฤตโควิดเนี่ยครับผมคาดว่าน่าจะเพิ่มเล็กน้อยครับไม่น่าจะถึง 10% ครับถ้าเศรษฐกิจกลับมาฟื้นตัวผมคาดว่าจะมีผู้ประกอบการมาใช้เป็นจำนวนมากครับแต่ถ้าเกิดในฝั่งของประชาชนที่ต้องนำเงินไปใช้ในชีวิตประจำวันก็คิดว่าคงจะเพิ่มไม่ได้เยอะมากครับ